ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ไป
นกไม่ได้ตั้งใจจะก้าวร้าวกับคุณมุกเลยนะคะ แต่ยาแก้ไอขวดนั้น มันหมดอายุแล้ว นกถึงได้เอาใส่ถุงวางแอบเอาไว้ กะว่าจะเอาไปทิ้งอยู่พอดีค่ะ นกไม่คิดว่าคุณมุกจะเอาไปให้คุณยายทาน นกกลัวว่าคุณยายจะเป็นอันตราย นกก็เลยลืมตัวไปหน่อยนะคะ
แต่คุณก็พูดให้ดีกว่านี้ได้ไม่ใช่หรอครับ ภรรยาผม ไม่ใช่คนที่คุณจะมาตะคอกใส่หน้าได้นะครับ
ค่ะ หนูขอโทษนะคะ
อย่าตำหนิคุณนกอีกเลยนะคะพี่เสือ มุกผิดเองที่ไม่ดูฉลากยาให้ดีก่อน ถ้าคุณนกห้ามไม่ทัน คุณยายอาจจะมีอันตรายเพราะมุกก็ได้นะคะ
อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ ไม่งั้น เราคงทำงานด้วยกันต่อไม่ได้
คุณนก คุณนกคะ
น้องมุกน้องมุกน้องมุก ไม่ต้องตามเขาไปหรอครับ น้องมุกเป็นยังไงบ้าง มีอาการหน้ามืดอีกไหม
ไม่แล้วล่ะค่ะ มุกแข็งแรงดีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราไปทานข้าวกัน เดี๋ยวจะหิวจนหน้ามืดอีก ไป
พี่เสือพูดแรงเกินไปหน่อยนะคะ คุณนกเธออาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ น่าสงสารเธอออก
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ พี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาพูดไม่ดีกับน้องมุกของพี่ทั้งนั้น น้องมุกเป็นภรรยาของพี่ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ถ้าพี่ปกป้องน้องมุกไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นสามีที่ใช้ไม่ได้ ถ้าเขาพูดไม่ดีกับน้องมุกอีกต้องบอกพี่นะครับ ยังมีคนทำงานเก่งๆอยากมาทำงานให้เราอีกเยอะแยะไป
ค่ะพี่เสือ
มาจ้ะ
เอา เงินของแกเอาคืนไป
<laughs> ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะฉันบอกว่าหมุนมาลงทุนแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวสิ เห็นไหมไม่ทันไรก็ได้กำไรแล้ว
ได้คืนมาก็ดีแล้วล่ะพี่โย แต่ทีหลังอย่าขโมยของยุ้ยก็แล้วกัน
เออรู้แล้วน่ะพูดไม่จบสักที แล้วนี่แกไม่สนใจจะมาลงทุนกับฉันจริงๆเหรอ กำไรเห็นเห็น คราวนี้ฉันตั้งใจจะลงทุนแบบหมดหน้าตักไปเลย
ยุ้ยไม่เอาด้วยหรอกพี่โย ยุ้ยกลัวลำบาก กว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาท ยุ้ยเหนื่อยมากนะ
นี่ถ้าแกยังขี้ขลาดไม่กล้าเสี่ยงลงทุนอยู่แบบเนี้ยแกก็ต้องเหนื่อยไปจนตาย นี่ แกยังมีเครื่องเพชรชุดใหญ่ที่ได้มาตอนแต่งงานอยู่ไม่ใช่หรอ
มันเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ยุ้ยเหลืออยู่ ต่อให้เอามีดมาจ่อคอ ยุ้ยก็ไม่มีวันขายมันเด็ดขาด สวัสดีค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะคุณพี่ ยุ้ยเตรียมเอกสารหมดแล้ว ค่ะ ได้ค่ะ รู้จักสิคะ ยุ้ยไปหาคุณพี่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ได้เลยค่ะ สะดวกสิคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
แม่หิวยังอ่ะ
อ๋อยังหรอกลูกแม่กะว่าจะรอกินพร้อมๆกับเสือมันลูก
ไม่รู้ว่าเสือจะกลับค่ำหรือเปล่านะแม่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวแม่นั่งรอเสือมันก่อนก็ได้ถ้าหิวเดี๋ยวแม่ไปกินเองลูก
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็นั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะ
เออไม่เป็นไรลูกเอาตรงนี้ลูกเอาไป
คุณนกเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เปล่านี่คะ ทำไมคุณลงถามนกแบบนี้ล่ะคะ
ผมเห็นคุณนกดูไม่ค่อยแจ่มใสเลย มีเรื่องอะไรกลุ้มใจที่ผมพอจะช่วยได้ไหมครับ
นกไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ ก็แค่กลัวว่าตัวเองจะตกงานเท่านั้นเอง
อยู่ดีๆคุณนกจะตกงานได้ยังไงอะครับ คิดมากไปหรือเปล่า
ไม่มากหรอกค่ะ คุณลุงก็ทราบไม่ใช่เหรอคะ ว่านกเพิ่งจะมีเรื่องขัดใจกับคุณมุกมา แล้วคุณเสือก็โกรธนกมากเลยนะคะ ถึงกับคาดโทษว่าจะไล่นกออก แล้วแบบนี้จะให้นกยิ้มออกได้ยังไงล่ะคะ
เรื่องมันจบไปแล้ว แล้วเสือมันก็ไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยหรอกครับ
แต่นกก็อดกลัวไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าตกงานจากที่นี่ไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครจ้างหรือเปล่า จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ นกก็แค่เป็นห่วงคุณยายมากไปหน่อย ก็เลยเผลอขึ้นเสียงใส่คุณมุก ไม่คิดว่าคุณเสือจะเข้าข้างภรรยาถึงขนาดนั้น
ทำไมแกมาเร็วนะคะ
พี่โอซ่อนอะไรข้างหลัง
เปล่า
เอามาให้ยุ้ยดูเดี๋ยวนี้นะ พี่โอ เอาของยุ้ยมาเลยนะ
ยืมหน่อยนะ
เมื่อไหร่พี่โอจะเลิกนิสัยอย่างนี้สักที แล้วนี่พี่เอาออกมาได้ไง ยุ้ยอุตส่าห์เปลี่ยนรหัสตู้เซฟแล้วนะ
แกเห็นใจพี่บ้างสิยุ้ย พี่อยากได้เงินไปลงทุนจริงๆนะ แกก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่กี่วันก็ได้เงินคืนแล้ว ให้พี่เอาสร้อยไปขายเถอะนะ เดี๋ยวรวยพี่จะซื้อให้ใหม่เอาให้สวยกว่านี้อีกกี่เท่าก็ได้ นะ
ไม่ได้นะพี่โยมันคือหลักประกันชีวิตยุ้ยตอนแก่ยุ้ยไม่อยากลำบากเอาของยุ้ยคืนมาเลยนะ
ยุ้ยยุ้ย
พี่โย เอาของยุ้ยคืนมานะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะพี่โย มันคือสมบัติชิ้นสุดท้ายของยุ้ยแล้วนะพี่โย เอาของยุ้ยคืนมา เอาของยุ้ยคืนมานะ พี่โย
ขำอะไรของแกไว้เสือไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย
ก็จะไม่ให้เสือขำได้ยังไงล่ะครับ น้าลงมาดักรอเสือ เพื่อจะพูดเรื่องคุณนกเนี่ยนะ ห่วงอะไรขนาดนั้น เอ๊ะ แอบชอบเขาละสิ
พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วไอ้เสือแก่ก็แก่เป๋ก็เป๋จะมีหน้าไปชอบใครเขา
น้ารงก็อย่างนี้ทุกที เอะอะก็อ้างเรื่องขา ตอนนี้แล้วไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับน้ารง แล้วน้ารงเนี่ยก็ยังไม่แก่ซะหน่อย แต่งตัวดีๆตัดผมซะหน่อย หล่อกว่าเสือซะอีกนะเนี่ย
ทะลึ่งอย่านะไอ้หลายคนนี้นี่ ตกลงเราจะไปคุยให้คุณน้องสบายใจหรือเปล่าล่ะฮะ เห็นเขาซึมซึมหงอยหงอย น้าก็ไม่ค่อยสบายใจอ่ะ ความจริงคุณนกเขาก็ทำงานดีมาตลอดน้าไม่อยากให้เรื่องแค่นี้ทำให้เราต้องเสียคนทำงานดีๆไปอ่ะ
ถ้ามันเป็นความต้องการของณรงค์ เสือเคยขัดด้วยเหรอครับ พรุ่งนี้เสือจะพูดกับเขาก็แล้วกัน
ใจมาก
ณรงค์ครับ เราจะให้เสือไปเป็นเถ้าแก่สู่ขอให้เลยดีไหมครับ
โอ้ยเสือนี่หยุดเตะทั้งเป๋ๆนี่ให้เลยเฮ้ย ไอ้เสือ
หันด้านซ้ายก่อนค่ะ คุณยาย หนึ่ง ไปอีกด้านข้างนะคะ ช้าๆนะคะคุณยาย สอง หนึ่ง
ฮะ เสือมาหายายเหรอลูก
มายายครับเสือช่วย
ฮะ นี่ หนูไปไหนมาหายหน้าหายตาไปตั้งหลายเดือนแล้วยายไม่เห็นเลยลูกฮะ
ตั้งหลายเดือนเลยเหรอครับยาย
ก็ใช่นะสิแหมอย่ามาทำเป็นหน้าเป็นหน่อยเลย
ก็เสือมาหาแล้วนี่ไงครับ มาขอเสือก่อนหน่อยนะครับ มา ขอหอมมือที คุณนกครับ ผมขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
ค่ะ คุณเสือคะ คุณมุกไม่สบายค่ะ เป็นลมอีกแล้วค่ะ
ฮะ หนูมุกเป็นลมเหรอเฮ้ยเสือ หนูรีบไปดูน้องเร็วๆเขาเลยลูกไปไป
ครับยาย
ไป เป็นลมเป็นลม
ใจ
หมอขอแสดงความยินดีนะครับ
ฉันที่หลายคน
คุณมุกกำลังตั้งครรภ์ครับ
บอกดูเข้มแข็ง
คุณต้องบอกให้พี่เสือรู้เป็นคนแรก
ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คุณเพราะหัวใจ
น้องมุกมีธุระอะไรก็ไปทำได้เลยนะจ๊ะ
ที่เธอมี
พี่ช่วยดูแลพี่เสือให้เอง
ดีกว่าคนไหนไหน
พี่ยุ้ยหักหลังมุก
ต่อไปนี้
แย่งสิทธิ์ของคนเป็นภรรยาไปจากมุก
นี่คือคนของเธอจากนี้
จะปกป้องแมงดาแค่ตัวเดียวถึงกับใส่ร้ายหนูมุกได้ลงคออ่ะ
ร้าย
คุณไปให้การกับตำรวจอย่างนั้นได้ยังไง
ใจ
คุณจงใจใส่ร้ายมุกนี่คะ
ขอเพียง